ต้องมีมูเป็นของตัวเองใช่ไหมว่าใครจะยืนอยู่ตรงไหนใช่ไหม
พี่เลี้ยงอยู่ทีมนางงามค่ะ
ทำไมเธอไม่บอกว่าสุขาสามเธอมาเป็นมีแกนเอาดีทำไมล่ะ
ฉันเป็นคนราชบุรี ฉันจะอายใครทำไมฉันคนต่างจังหวัด
เออ
จะพัฒนาเป็นไฮโซ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะก่อน
อ่ะเริ่ม
ก่อนก่อนเริ่มต้น
เริ่มอะไรเธอจะเอาอะไรกับฉัน
ให้แม่ลีให้แม่ลีแนะนำตัวก่อน
เอาแบบ
แนะนำตัวแบบมิแกนเมื่อกี้อ่ะ
แบบมีการ
แบบไม่แกนใช่ไหม
เออเออ
สลินยาสิทธิ์โหเสีย ขอโทษนะคะ
พูดได้เปล่าอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เลขสองเลข
ขอโทษ
ได้นะได้
สอง
เลขสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เนี่ยอย่าโกรธนะคะ
นะ
เพราะว่าอาชีพใหม่คือไลฟ์สด
อ่า
แล้วก็ไม่มี อ่าอ่าอ่าจ้าจ้าจ้าลูก
หนูบอกบทช่วยแม่อยู่นะเนี่ย
ใครเป็นผู้จัดการกันเนี่ย
จ้าลูกอย่าตีแรงลูกเดี๋ยวเชฟหลุด
เออเอา เร็วๆ
โอ้ย
เอาพูดสิ
เอานะ
แนะนำตัวแนะนำตัวหมายเลขหมายเลขร้อยห้าสิบ
อะไร หมายเลขยี่สิบแปด
เมื่อกี้บอกว่า
บอกว่าร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบมันเยอะไปหมายเลขยี่สิบแปดสลินยาสิทธาชัย
อันนี้แม่ให้ให้เลขแล้ว
มิสแกรนด์สุขาภิบาลสาม
อ่ะ
ทำไมทำไมถึงต้องเป็นยี่สิบแปดอ่ะ
ต้องการอายุ
อ๋อ
อ๋อ
สโลแกนหน้ายี่แปดหุ่นพิตตี้
เออ
ที่ฉีดเบบี้
ที่ฉี่เบบี ไม่ต้องอะไรเป็นสายฮา
อ่ะ อ่ะอ่ะแม่วันนี้พูดถึงเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมก่อนค่ะใครแบบว่าจัดเตรียม
อ้าว
หมายถึงว่า
ให้หรือยังไงคะ
คือบุ๋มแก้แย่งชุดแม่ไม่ทันหรือยังไงดูชุดแม่ดูแบบว่า
แม่หรือยังไงคะเพราะว่าแม่แบบว่า
เพราะว่าวันนี้เธอ drop นะ
ปักเรื่องกว่าอะไรกว่า
ให้เขาเถอะ
เออ
เอาจริงอาการออกข้างนอกมันไม่ใช่ทางของหนูสักเท่าไหร่หนูชอบไลฟ์สดไงแต่แม่เนี่ยเขาสังสรรค์ปาร์ตี้ตลอดเวลา
เออ
ก็การที่ลูกผิดหวังอะไรบางอย่างแม่ก็จะตะกายให้
หนูจะมาผิดหวังเรื่องอะไรคะ ชีวิตหนูก็ดีค่ะแม่
ก็ตอนนั้นน่ะ
ตอนไหนเหรอคะ
อันนี้เราจะเข้าประเด็นเลยเหรอแม่
ตอนที่เราเล่นละครน่ะมันเก็บกดไงวิตายอย่าหยิบ โอเคข้ามไปอ่ะว่าไงลูก อันนี้
ตากล้องเขาปวดหัวไปหมดเลย
อย่าปวดหัวนะคะอันนี้
ตั้งใจตั้งใจ
อ่ะชุด
อันนี้เรามามิสแกนเราก็ต้องหา
เราไม่ได้มามิสแกนเรามา แอล ดี ตีน แอล ดี เลดี้ค่ะ
แต่วันนี้เรามาให้กำลังใจมิสแกนอ่าเห็นไหมหัวสมองแม่นะไม่ได้แก่ตามอายุนะลูกอ่า
อ่า เออ
อะไรต่อดี
อ่ะวันนี้สรุปใครเตรียมชุดให้ใครใครยังไง
ต่างคนต่างเตรียม
ต่างคนต่างเตรียมต่างคนต่างใช้เฟอร์นิเจอร์เพราะเวลาที่เราสร้างลูกมาเนี่ยเราอย่าไปบังคับเขาเขาอยากทำอะไรก็ทำเราอยากทำอะไรก็ทำ
อ่า อ่ะรีวิวคุณแม่หน่อยแก้มบุ๋มวันนี้เป็นไง
อ่ะ
ทุกคนก็เห็นบนเวทีไหมคะ
<laughs>
การเฉิดฉายที่เขาสอนหนูตั้งแต่เยาว์วัยวันนี้เขาได้โชว์ศักยภาพเขาแล้วบนเวที
เออ
รู้สึกไงอะ
ก็รู้สึกว่าเออนางสาวไทยที่ตกรอบไปเมื่อสามสิบกว่าปีก็ฟื้นขึ้นมา
จริตจริตจริตเขาในขนาดนั้นน่ะ แค่นี้นะคะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แม่มีจริตนางงามเข้าสิงตลอดเวลาเลยไหมครับแก้มบุ๋ม
ลองทำสิ
ค่อนข้างที่จะเข้าสิงตลอดเวลาเนาะแม่แต่ว่าเดี๋ยวหลังนี้เขาชอบเป็นสายฝอเป็นสายอะไรของเขาไม่รู้ล่าสุดเปลี่ยนอีกแล้ว
ยังไง
เป็นสายเป็นสายแบลเป็นสายเกาหลีอีกแล้วหมายถึงแบบแบบโครงหน้าที่จะทำเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
แม่
อ๋อ
นะ
แม่แม่แม่เอาอีกแล้วเหรอ
มีแผนเหรอ
ฉันสวยธรรมชาติบุ๋มอีกแล้วโอ้ย
แล้วสรุปสรุปแม่มีแผนจริงๆไหมมีแผนที่แบบอยากจะเติมไหมใช้คำว่าเติม
เออก็บอกทุกคนว่าหน้าเนี่ย เหมือนบ้าน
อ่า
ถ้าเราใส่วอลเปเปอร์ก็คือเขียนคิ้ว
อ่า
ค่ะ
เราใส่ขนตาก็ติดวอลเปเปอร์
อ่า
เราปัดแก้มก็มีโซฟาสวยๆ
อ่า
เออ
แล้วถ้าบ้านเรามันเก่าผ้าม่านมันเก่าคุณจะใช้อันเดิมเหรอคะ โอ้ยอันนี้คำพูดใหม่ๆนะคะ
แม่ แม่อย่าเพิ่งไม่เขาอยู่แค่นี้ไม่ต้องตะโกน
อะไรเดี๋ยวก่อน อุ้ยตายแล้วเสีย
แม่มีแผนจะทำอะไรบ้างครับ
จริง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 ๆมันต้องทุกไตรมาสไหมครับสำหรับแม่
อะไรนะคะ
จริงๆต้องทุกไตรมาสไหมครับ
เอ่อ
แม่ไม่อยากจับไมค์อย่างนั้นค่ะมัน
แม่ใจแม่ใจ
ถ้าถ้ามันไม่
แม่
ใจช่างภาพไม่ดีแม่
โอ้
วิธีการจับไมค์มันไม่ดี
ไม่ได้เยอะแต่วัยรุ่น
เออ
อะไรนะเอาใหม่
จริงๆต้อง
เรามัน
จริง
ต้องทุกไตรมาสไหม
จริงๆต้องทำทุกไตรมาสไหมครับ
บ่อยไหม
มันมันกลายเป็นว่าแม่เสพติดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับ
บ่อยไหมก็คือบอกทุกคนว่า เออจะเป็นคนที่
เบาๆ
เออชอบอ๋อ
หนึ่งเวลหนึ่ง step
เออ
เรียนการพูดมาแล้ว
เออเรียนกันพูดมาผ่ะสองพันก็ลดให้พันแปดเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะ
อ่ะ
เออก็แบบคิดว่าแบบ
หลับแล้วมั้ง
เออ
แมวดีๆนี่
เออก็คิดว่า
ไม่ได้ไลฟ์สดนะเว้ย
เออเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เพราะเราติดไลฟ์สด ก็บอกทุกคนว่าเอออะไรที่เรามองในกระจก แล้วเราดูตัวเราเป็นตัวเรา อย่างทุกวันนี้บอกทุกคนว่า เราไม่อ่านหนังสือของใคร เรามีความรู้เรื่องสุขภาพ เรามีความรู้เรื่องสรีระสโลแกนของเราก็คือ อายุเป็นเพียงตัวเลขทำอย่างไรให้ร่างกายเราดูอ่อนกว่าวัยและเด็กกว่าอายุ แล้วอ่อนกว่าวัยเด็กกว่าอายุเนี่ยคุณจะปล่อยให้หนังยานเหรอ หน้าเราไม่ดีเราก็ดึงไปข้างหลัง แล้วทีนี้เราเป็นสิบเอาง่ายๆว่ามีคนมาจ้างเราให้ให้ให้ไลท์เรื่องผิว เป็นพวกคอลลาเจน เราก็ต้องทำหน้าเป็นเกาหลี เพราะคนเกาหลีเขาชุเขาเขาเรียกว่าอะไรนะเขาจ้างเรา
ผิวดี
เราต้องเป็นผู้หญิงที่ผิวดีถูกไหมคะ
เอา โอเค
แล้วอันนี้เขาจ้างเรา เราก็ต้องเป็นผู้หญิงที่หุ่นดี ตาม step มีอะไรจะถามไหม
อย่างบุ๋มบุ๋มรู้สึกไงบุ๋มรู้สึกไงแบบเวลาแม่แม่เปลี่ยนหน้าทุกไตรมาสแล้วคนก็มาเมนว่าแม่เสพติดไหมตรงนี้เราเป็นด้วยความเป็นลูกเราคุยกับแม่ไหมหรือว่าเรารู้สึกไง
หรือมันชินชาแล้ว
ไม่นะ คือหนูเห็นมาทั้งชีวิตอะอะไรแบบเนี้ยหนูว่าชินแต่ทุกคนอะชินยังคะ
อ่า
ทุกคนชินหรือยังแต่เขาเขาก็มีความสุขเขาหนูว่าเขาดีใจนะคะ
มันมันเสพติดอะไรอะ
แม่ที่หนูพูดว่าไหมล่ะ
บุ๋มแล้วแล้วว่าแม่เสียว่าสวยไม่สวยธรรมชาติ
เออเออ
ที่จริงอะโครงหน้าเราโอเคอยู่แล้ว
หนู หนูไม่ได้ชมเราอย่าชมตัวเองหนูบอกแม่
แต่หนังหน้าเราหยาดเราก็ดึง ตาเราตกเราก็ตัดตรงนี้ไปไว้ใต้ใต้คิ้ว
นี่เราไม่เสพไม่เสพติดอะไรเรารู้ทุกอย่างเลยแม่
เราถามแค่นี้ ก็ทุกคลินิกเขาให้ไปทำฟรีอะ แต่ไม่เป็นพรีเซนเตอร์ใครนะไม่เอา
แม่ขอถามหน่อยถามถึงไตรมาสนี้หน่อยว่าจะทำอะไรเพิ่มครับ
จริงๆแก้มบุ๋ม
ความตั้งใจที่อยาก
ที่เราวางแผนไว้
ความตั้งใจก็คือว่าทุกอย่างมันเป๊ะหมดแล้วใช่ไหมคะ จากการออกกำลังกายเรื่องหุ่นเรื่องอะไร หน้าที่อยากทำที่สุดก็คือ ตรงนี้อีกเอ่ออยากทำใช่ไหม มันไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ไม่รู้ดี
ไม่แต่ใจอยากทำแต่ไม่มีอะไร
ใจ เออใจอะอยากเก็บถ้าเก็บได้นะถ้ามีแม็กติดนะจะติดตรงนี้นิดเดียว
เออ
มีไปมี
เป๊ะ
คุณคุณหมอ
ไปปรึกษาเพิ่มไหมคะว่าถ้าอยากจะทำอะไรเพิ่มไหมเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนนี้ทุกคลินิกก็จีบหมดเลยนะคะเขาจะให้ทำหุ่นนะให้เล็กกว่านี้แต่เราอะมีความสามารถเรื่องทำทุกอย่างแล้วเพราะเราเป็นครูสอนเต้นแอโรบิกอาชีพที่ที่เราเป็นตั้งแต่เด็กคือครูสอนเต้นแอโรบิกกับโยคะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องทำพึ่งหมอเนี่ยคือหน้าแต่สรีระน่ะเราช่วยตัวเองแล้วก็หาตัวช่วยด้วยแค่นั้นเองมีอะไรจะถามอีกไหม
แม่รู้สึกไงกับคำว่า
ไม่จะ
แม่รู้สึกไงกับคำว่าไม่หยุดสวยกับเสพติดศัลยกรรมระหว่างสองคำนี้
รู้สึกว่าคนที่พูดกับเราเนี่ยอะไรก็เจ็บเจ็บเจ็บ ขอโทษนะคะคลอดลูกเนี่ยน่าจะเจ็บสุดนะคะแล้วดิฉันก็คิดว่าการคลอดลูกเนี่ยดิฉันเข็ดทั้งทางที่มีลูกน่ารักออกมาก็เข็ด
มันน่าจะพูดดีกว่าหนูนะเนี่ย
แต่เออแต่ทีนี้เนี่ยบอกทุกคนว่า คนพูดคำนี้ก็บอกเขาว่าจะพูดเหมือนเดิมว่า ทุกอย่างต้องตกแต่งเสื้อหลวมคุณใส่เสื้อหลวมแล้วเข็มกัดติดเหรอคะเป็นไปไม่ได้นะคะคำพูดแบบนี้คุณก็ต้องทำเสื้อให้เข้าเชฟคุณเราก็เวลาเราทำเสร็จเราดูของเราถูกไหมคะแล้วมันทำอะไรเยอะแยะนักเหรอคะ
จ้ะเออ
เออ
มันสวยธรรมชาติหัวโหนกก็โขกประตู
เอออ่ะ
จริงๆตัวแม่เองคิดจะหยุดไหม
ไหม
ปวด
อะไรนะคะ
คิดจะหยุด
คุณคุณก็ถามฉันอย่างนี้แหละ
หนูขออนุญาตไปที่เรือนหอแก้มบุ๋มค่ะพาไปส่องมา เรียบร้อยยังไงบ้าง
โอ้โห อย่างนี้เลยเหรออย่างเงี้ย
ไปเลยค่ะค่ะ
เลยข้ามเลย
คะ
ค่ะไปที่เรือนหอหนูลูก
ยังค่ะยังไม่ถึงขั้นขนาดนั้นค่ะแต่ว่าเป็นอนาคตที่วางไว้
เออ เออ
<laughs> สูงเสียสูงไว้ใช่ไหมคะแม่
จ้ะอันนี้เรื่องของลูก
เออ
เอา
ไม่จริงๆเราเราไปเราช่วยพี่พีทออกแบบแบบว่าตรงนี้เป็นห้องเราตรงนี้ต้องเป็นห้องเลี้ยงน้องหมาอะไรหรือว่า
เล็งไว้ยังไง
ต้องมีห้องไลฟ์กับห้องเลี้ยงสัตว์ค่ะอันนี้ที่คุยไว้ แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มสร้างเริ่มอะไรแค่หาแบบหาอะไรอย่างนี้หาสปอนเซอร์ค่ะ
ต้องดู
หาสปอนเซอร์สร้างบ้านนะคะเป็นทางเดียวที่หนูจะช่วยเขาได้
<laughs> เออ ต้อง เออต้องดูต้องดูดูต้องดูแบบว่าดูตำราดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องโหราศาสตร์เลย
ให้เขาเป็นคนดูเลยค่ะให้เขาเป็นคนดูค่ะหรือแม่จะช่วยดูเจิมที่ให้
ไม่อะค่ะเพราะว่าของใครของมัน
อ่า
เพราะเราเป็นแม่เนี่ยใครพูดนิดเดียวใช่ไหมเราเป็นแม่อย่าไปยุ่งเรื่องลูก
หนูไม่ได้บอก
เลี้ยงแค่ลูกให้ลูกเขาโตแล้วให้เขาคิดเองเรื่องความรักเรื่องอะไรก็แล้วแต่แล้วแม่ก็ทำตัวให้แข็งแรงมาเที่ยวของแม่
ไม่มีใครบอก
ค่ะ
เพราะเราสร้างลูกมาถ้าลูกโตแล้วเราไปดึงลูกเขาก็ไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวเขาอย่ายุ่งเป็นแม่ลีอย่างเงี้ยนะ
จ้า ถึง
สบายที่สุด
แต่แต่แอบถามแม่ลีอย่างนี้ค่ะถึงจุดนี้คิดค่าสินสอดไปบ้างหรือยัง
เพราะหลายคนรู้สึกว่าน่าจะแพงเพราะว่ามูลค่าลูกเราก็สูงอยู่
เป็นคนที่
ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอาแล้วเป็นคนที่ให้เขาเนี่ยมีความสุขแล้วก็ให้ลูกเรามีความสุขเพราะเรานะหาเงินด้วยตัวเองได้มันเป็นอะไรที่มีความสุขแล้วลูกเนี่ยเขาจะมีความสุขในการที่เขาไม่ต้องมาเอาอะไรนะเรื่องเรื่องอะไรนะสีสอดใช่ไหม
ค่ะ
สินสอด
ไม่เคยพูดไม่เคยคิด แล้วก็ไม่เอาด้วย
อ๋อมั่นใจมั่นใจทางนู้นแน่นอน
เออ
มั่นใจว่า
หมายถึงว่า
หมายถึงว่าเขาให้เท่าไหร่ก็ตามนั้น
คือหมายถึงว่าดูแลหมายถึงว่าดูแลน้องได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกเขาว่า ดูแลแก้มบุ๋มให้เหมือนที่แม่ดูแลเขา เพราะว่าเรารักเขาแล้วเรามีความรู้สึกว่าเวลาที่มีคนรักเขา แล้วก็เขามีความสุข เราต้องให้เขาไป แต่แต่
หนูว่าแม่น่าจะเปลี่ยนนะบอกว่าพีท
อะไรลูก ตอนนี้
แม่อุตส่าห์พูด
ตอนนี้แม่
บุ๋มจะบุ๋มจะช็อตอะไรลูก
ตอนนี้แม่อุตส่าห์โพส drop เสียงลงลูกก็น่าจะตามมั่งนะ
อ๋ออุ้ยดีมากเลยค่ะคุณแม่คุณแม่ทำถูกต้องเลยค่ะ
อย่าเรียกคุณแม่เพราะว่ามันไม่ใช่ เราสองคน
เออ
เราเป็นตัวของเราลูกลูกเคยสอน
ก็เด็กๆเห็นแม่บอกอยากให้หนูเรียกแม่คุณแม่
ตอนแรกเด็กๆก็อยากว่าเห็นคนอื่นคุณแม่ค่ะแล้วก็บอกบุ๋มเรียกแม่มั่งบุ๋มตอบแม่ว่าไง
อย่างอย่าง
โอ้ยแม่อะไรเนี่ย
อย่างตอนนี้คุณแม่ต้องระมัดระวังตัวไหมเพราะว่าเรามีชื่อเสียงคนจะเข้าหาเราหวังผลประโยชน์อย่างนี้คุณแม่ระวังตัวยังไงบ้าง
โดนหลอกมาหลายคนแล้วค่ะโดนแม่หลอกนะคะ
เออให้ ให้เอ่อสำหรับการระวังตัวคือ
ไม่ใช่ แม่ไม่เล่นกับหนูเลยอ่ะ
เรา อ่าเล่นอุ้ยจะจะจะรู้เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวลูกไม่รักแม่มีแม่ได้ดีก็เพราะลูกนี่แหละ
เออเออเออออกออกปากแล้วเนี่ย
ทุกคนคะ
แคปไว้เลย
รีพีท เล่นซ้ำไปเรื่อยๆช็อตนี้แม่ได้ดีเพราะลูกนะ
เออ
อะไรนะ
แสดงแสดงว่าสิ่งที่บุ๋มพูดมาก็คือแม่มีวันนี้ได้เพราะบุ๋ม
ก็เราเกาะกันไปเกาะกันมาไงเพราะว่าลูกถ้าไม่มีแม่เขาสภาพอย่างนี้นี่เราพูดธรรมชาตินะสภาพอย่างนี้ปานนี้เขามีครอบครัวไปตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วปีสองแล้วเพราะว่าแต่ทีนี้เราดักเราดักเรารู้ว่าเราจะตามลูกยังไงเ
โอ้ย
จ้ะ
ราก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะพอเราเราตอนนี้เราเรามีหน้าที่มันอยู่ในหัวเราเราเลี้ยงคนเด็กคนหนึ่งให้ให้เขาเดินทางในทางถูกแล้วเหลือเวลาที่เราเหลือเราก็ไปทำช่วยคนอื่นกันแล้วกันอย่างนี้นะแล้วให้เขามีครอบครัวที่มีความสุขเขารักหมาเขาเจอคนที่ดีเขา happy ส่วนแม่ก็ออกมาใช้ชีวิตแบบนี้ก็คือ เอาง่ายๆว่ามีลูกยี่สิบ เราไม่ได้เที่ยวเลย cast โฆษณาร้อยครั้งไม่ได้สักครั้งนึงแม่ก็ส่งอยู่นั่นแหละแต่ถามว่านะวันนี้เวลาที่เหลือเนี่ยสองปีที่ผ่านมาเนี่ย มาฝึกตัวเองให้เป็นแม่ลี แล้วก็ happy แล้ว
ไอ้ย้อน ย้อนไปคำถามเมื่อกี้แม่ต้องระวังตัวยังไงบ้างเพราะเรามีชื่อเสียงขึ้นมาแล้ว
ก็ระวังตัวคือหนึ่งเราไม่ผิดศีลห้าอยู่แล้วนะเรื่องของเรื่องนะจบนะคือไม่ผิดศีลห้าแล้วก็บอกทุกคนภาษาตลกตลกก็คือว่าเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยหล่อขั้นเทพมาแต่เราบอกทุกคนว่า
จ้าแม่ จ้า
ว่า
อันนี้ไม่ตลกนะแต่มันขำบอกทุกคนว่า
จ้าแม่ ยังไงแม่
ฉันน่ะอดใจไม่ไหวแต่เผอิญน่ะที่ฉี่ฉันใส่กุญแจไว้แล้วลืมลูกกุญแจมาไม่สามารถที่จะไปกับผู้ชายหล่อๆได้เช็คบิน
อายุน้อยเท่าไหร่ครับคุณแม่
ที่จีบใช่ไหมสามสิบ
โอ้
แล้วแม่อายุเท่าไหร่
ห้าสิบแปด
จริงๆจริงๆพอพอเราไปเที่ยวเนี่ยแล้วคุณพ่อเขายังไงบ้าง บางคนแซวเล่นแซวจริงเราไม่รู้ว่าคุณ
เออ เขาเขาเขารู้ว่าเราเป็นยังไงเพราะเราอ่ะคือวางแผนชีวิตมาตั้งแต่เด็กคือเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเออไว้ไว้จะพูดเรื่องราวให้แต่วันนี้ก็บอกทุกคนว่าระวังตัว
มันน่า
คราว
แล้วเกิด
จะยาว
หน้านะคะ
มาเนี่ยเกิดมาเพื่อแคร์พ่อแม่แคร์น้องชายแคร์ลูกเวลาที่เราเป็นคนแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราจะใช้ความอดทนและความเก็บกดมาสู้ชีวิต แล้วก็ทำให้เป็นแม่ลี
สรุปพ่อว่ายังไงบ้าง ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
พ่อ พ่อพ่อเขาไม่ได้ว่าอะไรเพราะเขารู้ว่า
เออข่าวปิดไม่ได้แม่
อะไรนะ
ยังปิดไม่ได้แม่เอาเรื่องพ่อก่อน
อ่ะสรุป
พ่อเขาก็ไม่ได้ว่า เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราอยู่กันมาเขาอยู่กันมาตั้งแต่
เพราะว่าเขารู้
จ้าแม่
เด็กๆ ตั้งแต่ยี่สิบ
เรารักกันเนอะ
รักกัน
จ้าแม่โอเคแล้วโอเคไหม
อย่าลองเพลง
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
อ่ะ insert สวยๆโชว์ความรักกันหน่อยแม่จ๋า
ไปเรื่อยไปเปื่อย